ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ พับจี แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
ไปดูกันครับผมว่าเกมสุดท้ายฮะ Erangel แมตช์ที่ สิบสี่ ใครจะได้ chicken dinner หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมตั๋วใบที่ห้าฮะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตั๋วใบที่ห้านะหรือว่าโซนตกชั้นอันนี้ผมบอกเลยว่าลุ้นกว่าตั๋วใบที่ห้าอีกนะตกชั้นเนี่ย
ใช่ฮะ อาจจะเป็นแอตแทกเราล่วงไปก็ได้ ถ้าแอนติกฟ็อกเล่นดีเพอร์มูดล่วงไปก็ได้
อืม
หรือว่าไอไมเทสล่วงไปก็ได้นะครับ
อืมก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย Atlantic Fox เล่นได้ดีที่สุดนะในโซนกลางตารางนะครับผมแต่ว่าไม่แน่นะอยู่ดีๆไปลูดเกมสุดท้ายเนี่ย
เขายังจมอยู่
อืมใจเสียเลยนะ
นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าเกมสุดท้ายจะเป็นใครฮะ แต่ที่ผมเจอมาสามเกมวันนี้สิบบวกหมดเลยนะ
ใช่ครับสิบหก สิบสอง สิบที่คุณทายไว้
คุณจดไว้เลยใช่ไหม
ผมจดอยู่แล้วผมจดอยู่แล้ว
เสียบนะ
สำนักผมไม่ยอมสำนักคุณอยู่แล้วนะ
ครับผมผมไม่ได้จดแล้ว
ก็ เกโอ้ยคุณอย่าจดเลยเปลืองหมึกปากกา นะครับผม
หลายเครื่องบินบินจากนูโวไปจบด้านล่างของ Hospital ครับ
อืม
เอาครับ หลายเครื่องบินแบบนี้ทีมที่ลงด้านบนของล้อช็อคหรือว่ายัสนายาเนี่ยไปลำบากนะอิลูมิเนตต้องเบี่ยง แล้วดูฮะ เอ็ม ไอ เท ดักแมนลงที่เกาะมิลิเทอรี่เบสคนเดียวครับ ถ้าไม่รวมนูโวนะ
โอ้ถ้าเกิดว่าฟาร์มช้านะจะไปทับลายกับ เอฟ ดับเบิลยู แต่ถ้าฟาร์มเร็วออกซ้ายเจอเซเวีย
อืม โอ้โหไม่รู้จะไปยังไงดีนะ วงต้องมาที่เกาะอย่างเดียวนะถึงจะไม่ต้องไปไหน
ผมอยากเห็นว่ะจริงๆยังไม่เห็นเกาะเลยอ่ะ
อืม
แบบว่าไฟกันในลานจอดเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะ
ยังเลย
ยังไม่มีเลยนะสำหรับซีซั่นนี้
ถามหาหน่อย
มาแต่ซ้าย
ครับผม มาแต่ซ้ายนะ แล้วก็บน
อืม อืม
นะครับ
บนขวาเนี่ยมาแล้ว
มาแล้วฮะ
ใช่นะครับผมต้องรอดูนะใช่ล่างขวามาแล้ว
ล่างขวามาแล้วกลางมาแล้ว ซ้ายล่างมาแล้ว
อืม
เหลือแค่เกาะฮะ
รู้สึกรู้รู้สึกว่าซากี้ก็ยังไม่มีจบนะ แต่ซากี้ซ้ายบนอืม
ยังไม่มีฮะ แต่ว่าทางขวาซากิมีซากเครื่องบินประมาณนั้น
อืมนะ
นะครับ นี่ไง
นี่ไงมาแล้ว
โอ้โห มาจนได้ฮะ
สรุปแม่งเด้งขึ้นบนอีกนะ
ถ้าเด้งก็เกินไปนะผู้ชมพี่บอม
เออมาแล้วได้โอ้ยผมบอกเลยสนุกแน่นอน
สนุกแน่ฮะ
โอ้โห
และดักแมนเลือกได้ดีด้วยเกมนี้
ใช่ครับผม
เขามากัก position ให้ก่อน อยู่ที่ว่าอีกสามคนจะมาได้ไหม
เออ
แค่นั้นแหละ นะครับ
อ่าไกลสุดเป็นเมอร์ลินมอร์นะครับผมตรงนี้นะฮะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าสะพานซ้ายเนี่ยเซเวียเคย จะทำการดักแต่แตกนะครับผมใช่ครับผม
ดัก แล้วโดนเดเทด
โอ้และก็อีกหนึ่งครั้งที่ กำลังจะ move พร้อมกันก็คือ เอ จี กับบุรีรัมย์นะเคย
ครับ
move พร้อมกันสุดท้ายแตกทั้งคู่นะ
ใช่ฮะ
ก็ต้องรอดูกันครับผมว่าจะยังไงฮะต้องเร่ง speed มากขึ้นนะครับผมผมบอกเลยว่าไม่มีใครคิดแน่นอนนะเพราะว่าเนี่ยผ่านมาสี่สิบกว่าเกม
อืม
Erangel ยังไม่เคย มีวงล่างเลยนะ
ใช่ฮะเกมที่สี่สิบสี่
เกือบ อืมเกือบมีมีแค่เกือบจะล่างแต่สุดท้ายเด้งกลับ
เกือบจะล่างเด้งกลับ
แต่ว่ามันเนี่ยมาแบบเต็มเต็มแบบนี้เต็มข้อแบบนี้นะผมบอกเลยว่าทีมที่
ถ้าเด้งกลับนะผมยอมโกนผมเลย
อ่าคลิปหน่อยคลิปหน่อยคลิปหน่อยอ่าคลิปไว้หน่อยนะครับเด็กๆนะฮะ
ไม่มีทาง
เออ เดี๋ยวรอดูโกนนะไม่ใช่ skinhead นะ
ถ้ากินเฮดว่าหนึ่งก็ได้
อะไรเอ้ยเมื่อกี้คลิปแล้วเมื่อกี้คลิปแล้วโกน
<laughs> มันไม่มีทางหรอกท่านผู้ชมมันเป็นไปได้หรอ
เออก็ไม่รู้มันอาจจะไม่เป็นไปไม่ได้ก็ได้แต่คุณพูดมาแล้วคุณเป็นนักพากย์
ครับ
นะคุณพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยคุณ
ไม่คืนคำแน่นอน
เออคุณคืนคำไม่ได้
ใช่ฮะ
อืม
หาเรื่องอะไรตัวชัด
ผมไม่ขออะไรมากถ้าเกิดว่าวงดีดเครื่องบนแล้วคุณโกนหัวผมขอเสียแรกแค่นั้นแหละ
<laughs> โอ้แทงครับ <laughs> มาแล้วกับบ๊อบลีรีบข้ามไปก่อนนะแท็กของเรา
ครับผม อืม
นี่ครับ
อ่ะครับผม เดเทดครับผม โอ้หมูทางเรือกันเยอะพอสมควรเลยนะช็อตนี้ ก็เดี๋ยวต้องไปรอดูนะว่าแต่ละทีมจะ move ยังไงลิโพก้าเป็นทางด้านของ Purple Mood นะครับผมเกมนี้สำคัญนะ Purple Mood ถ้าไม่อยากจบวันโดยที่หล่นลงมาอยู่เลสโซนเนี่ยบันเทิงแน่นอนแล้วดูครับผม ข้ามมาแบบปลอดภัยครับผมปลอดภัย จูริโอไปโดนอะไรมาฮะ โอ้เลือดไม่เต็มครับผมแต่ว่าข้ามมาได้แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะ เอ็ดกูเซียนำมาก่อนครับผมฮอนโบย่า โอ้เดี๋ยวดูครับผมขับรถลงมาจมตรงนี้เลยฮะได้เรือเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งทีมครับผมอ้อมทางด้านขวามือแน่นอนเข้าเกาะแต่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะฮะแต่โซนของ เอฟ ดับเบิลยู เนี่ยน่าจะไม่มีใครเลือกเล่นนะครับผมเพราะว่าเป็นจุดที่เขาลงประจำอยู่แล้วนะมืออาชีพน่าจะมีการเช็ค replay นะครับผมว่ามุมนั้นเนี่ย เอฟ ดับเบิลยู ลงเกือบจะทุกเกมเลยนะของ Erangel นะครับผม
ครับผมเอาละครับอีกเก้าวินาทีครับวงจะเริ่มบีบแล้วนะครับ
อืม
เซเวียดักฮะเหมือนเดิม โอ้โห
สี่กับฟาลอสครับผมแล้วทีมที่กำลังจะมาครับผมมาแล้วฮะเหยื่อรายแรกขอเป่าหน่อยขอเป่าหน่อยแล้วฟาลอส
ไม่ได้เหรอได้หนึ่ง
ยี่งาตีได้ไปก่อนฮักโยมาไม่ได้เล่นครับผมช็อตนี้เวก้าขับผ่านไปแล้วอุ้ยอุ้ยพยายามจะนี่ไง
เอา
โผล่ออกมาไม่ได้โผล่มายิงเขานะฮะโผล่มาให้เขายิงถนัดถนัดสุดท้ายตีส่งลงไปเม็ดเดียว
โอ้ย เอ้า เฮ้ยเหมือนเวก้ากอนเขายังอยู่บนรถอยู่นะ เขา เฮ้ยเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อ
โอ้เป็นไปได้นะครับเวก้ากอนหรือว่าไม่อยู่
ไม่แน่ครับแต่ว่าซีเมื่อกี้คือเม็ดเดียว
ใช่ฮะเม็ดเดียวโอ้เม็ดเดียวไปเลยฮะลง
เออหรือว่าไม่อยู่แล้วแบบ
ร่วง
พับ
เพราะว่าเพื่อนเขาตกแล้วเขานิ่งไป
ใช่ใช่ คนขับใช่ไหมที่ตกน่าจะเป็นบอกคนขับป่ะ
น่าจะเป็นคนขับตกฮะ
เออ ต้องดูครับ
โอ้เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อิลูมิเนตเนี่ยผมบอกเลยว่า โอกาสตกชั้นมีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ผมตอนนี้ผมให้ไปเจ็ดสิบเลยนะ
ถูกไหมฮะกับสอสมพงษ์ เหรอ
ใช่ครับผม
เอาเลยมาเทียสปิดงานอิลูมิเนตแซดเปอร์จบในอันดับที่สิบหกครับผมโดยดักแมน
ดักแมนได้มาหนึ่งคิวครับผมเกมนี้
อืม กลายเป็นว่า
โอ้โห
อิลูมิเนตมาดีมากๆตอนแรกสี่วันแรก
แบบฉุดฉาดเลยนะหวือหวาเลยใช่ครับผม
อยู่อันดับหก ห้าหก นะครับ
สเปรย์หายสเปรย์หายนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบันเทิงแล้วแล้วจะมีปัญหากับการหมูอีกหรือเปล่า
สอสมพงษ์เมาเรือ เมาเรือฮะสอสมพงษ์
โอ้ยดิฟลงมาไม่เจอเรือ
ดิ แต่เจอลักไม่ใช่เจอโคทีนเอาแล้วฮะบอสเซนดันมา
ไม่ใช่ครับผม บอสเซนน่าจะได้ยินครับผมแบบนี้ฮะโอ้หาเรือแล้วไม่มีครับผม
ได้ยินครับ ใช่ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เฟรดดี้เนี่ยน่าจะโดนกักตัวนะครับ โอ้โหอยู่โขดหินตรงนี้ไปลำบากฮะ ครับผม เอาฮะบอสเซนรอจังหวะฮะไม่ได้ไม่ต้องโผล่ไปดูครับ เฟรดดี้ เหมือนจะเห็นบอสเซนด้วยนะครับตัดมาที่บุรีรัมย์กับแอตแทกออราวเอ็ดดี้ก่อนแมวโนด้าโคเนซี่เดินมาแล้วแมคเคนซี่เห็นก่อนครับแมคเคนซี่เห็นหมดเลยแล้วลากสเปรย์มาหนึ่งติดหัวไปก่อนแล้วผมโนด้าน็อกดาวน์แล้วซ้ำบรรจงซ้ำแต่ว่าโดนกดกลับมาและสุดท้ายเป็นศพของแมคเคนซี่ไปบุรีรัมย์เกมนี้โดนลุมแล้วฮะเพราะว่าอีกทางหนึ่งเข้ามาแล้วผมเป็นบ๊อบลีครับ โอ้เฟรดดี้ก็มาแล้วฮะต่อสมพงษ์กับเพิร์พมูลอีกไฟใหญ่สกอตได้ยินเสียงแล้วปาระเบิดโปรตอเผาบอสเซนขึ้นตะโขไม่ได้แล้วเจ็บหนักมากบอสเซนหลบออกมาโดนเลลิกเปิดน็อกไปเนียวติก้ากับจันโมเมนต์อยู่ค่อนข้างไกลในจังหวะนี้มีแค่เอ็กซ์กอตอยู่ใกล้แล้วซ้ำบอสเซนไม่น่ารอดเลยครับบอสเซน
โอ้โห ไป ดึงจังหวะอยู่นานครับผมและเอ็กซ์กอตไม่ได้เข้ามาตุ๋ยด้วยนะช็อตนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้บอส บอสเซนโดนลุมเลยนะ
ใช่ครับ
จังหวะนี้ครับ
เสียดายฮะจริงๆอยู่ครบสี่นะแต่ว่าอยู่ไกลกันเกินครับผม แล้ววงแบบนี้แมกกาซี่เรียบร้อยเลยโอ้โหเปิดมุมยิงเฉียบเฉียบแล้วบอดบาสไปแลกเหมือนกันครับผมเอ็ดดี้ฮะเทกันไปหนึ่งหนึ่งครับผม
ใช่ต้องปั๊มเลือดก่อน
แมกกาซี่ได้โคนาซี่เอ็ดดี้ได้บอดบาสไป
แต่ว่าตอนนี้ได้เปรียบครับเพราะว่าโนวาด้าออกจากเกมไปแล้วนะครับแอตแทกดาวคุ้มกว่านะตอนนี้นะครับโพแท็กปาระเบิดย้อยๆเด้งมาเป็นแฟลตแบงแฟลตแบงยังไม่เดินเอ็ดดี้เอ็ดดี้ก็ยังไม่ขึ้นไปโพแท็กก็ยังไม่เข้ามาแล้วยิงตะขอบมาอย่างนี้เป็นแมคเคนซี่ตัดก๊อตแมวอีกหนึ่ง แมคเคนซี่เก็บสามผู้เล่นของบุรีรัมย์ครับผมเอาฮะท่านผู้ชมครับแมคเคนซี่เอาไปท่าหนึ่งให้จอดใส่ตองเคได้เอ็ดดี้ขึ้นมาเปิดน็อกโพแท็กบ๊อบลีมาช่วยทันมาเอ็ดดี้จะไปปิดงานก่อนเอ็ดดี้เดินสุดจริงๆเดินสุดมาแล้วปิดงานจนได้ฮะเหลือสองคนครับแอตแทกออลราว
โอ้โหหายไปสามก็จริงแต่ว่าเอ็ดดี้ไม่ยอมออกมือเปล่าครับผมช็อตนี้ฮะแล้วตัดมาที่ในบ้านจอเล็กก่อนครับเอ็ดดี้ออกไปก่อนนะตรงนี้แล้วเนโอติก้ายังไงเนโอติก้าสเปรย์มาเรียบร้อยเลยหรือเปล่าแลกกันไปหนึ่งหนึ่งเฟดดี้ได้เนโอติก้าแต่ว่าออกซิเจนน็อกดาวน์อยู่ครับผมแล้วสเปรย์ออกมาจังหวะนี้อุ้ย อุ้ยยิงชัวร์จัดเหมือนกันนะตรงนี้เอ็กซ์กอต
ใช่ฮะแต่ว่าจันโมเมนต์มาช้าไปเอาแทติกไปชนดิดิลลี่ระเบิดซ้ำโอมโอมไม่น่ารอดเลยครับแบบนี้เรียบร้อยครับผมขึ้นมาเป็นสามคนครับสอสมพงษ์สามต่อสองเพิร์พมูลหรือสอสมพงษ์ครับ
โอ้แล้วตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีเรือนะครับผมจะขยับกันยังไงฮะ
ระเบิดของจัดปายัดเข้าไป ใส่ออกซิเจนไม่มีใครน็อกแล้วออกมาตรงนี้เห็นหัวหนึ่งเห็นหัวสองยิงนัดแรกไม่โดนชุดที่สองเป็นไงออกขวามาแล้วเจนเมนตัดได้ก่อนออกซิเจนแต่ต้องปั๊มเลือดขึ้นมา first aid พอไหมเพราะว่าบูโซนบีบมาแล้วสุดท้ายจัดโมเมนต์น็อกบูโซนไหมยังไม่น็อกแล้วออกมาป่าใส่จัดโมเมนต์จังหวะนี้เลลี่และเก็บงานเหลือเอ็กซ์กอตอินเกมลีเดอร์คนเดียวครับ
ออกซิเจนน็อกอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าตอนนี้นะหนึ่ง วี เอส สองครับเฟดดี้เลือดยังไม่เต็ม ยังไงครับตรงนี้
ครับผมเอ็กซ์กอตครับผมจะดึงจังหวะได้ไหมสามารถชุบขึ้นมาได้ด้วยครับเลลิกวงอัปเดตในเฟสที่สองลงไปกินน้ำอีกประมาณสี่สิบครับผมเอาแล้วท่านผู้ชมครับเดเทดเกมมิ่งเป็นผู้เป็นทีมที่อยู่กลางวงแค่ทีมเดียวนะตอนนี้ที่ขอบผาและแฟดเห็นอ่ะเฟดดี้ครับผมขอไปเฟดดี้เห็นเอ็กซ์กอตเอ็กซ์กอตดึงจังหวะมาแล้วเอ็กซ์กอตยิงผ่าน
ครับผม
smoke ตัดหนึ่งน็อกออกซิเจนเลลิกเดินมาแล้วเอ็กซ์กอตเอ็กซ์กอตเอ็กซ์กอตทำไม่ได้ผมเลลิกติดหัวไปสุดท้ายเพิ่มหมูจบในอันดับที่สิบสี่ครับผม
โอ้โห เอาแล้วครับผมมาดีฮะเกมนี้ต่อสมพงษ์แต่ว่า
โอ้
Purple Mood นี่ มีโอกาสนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยทางด้านของ Attack All Around เนี่ยมี kill ติดไม้ติดมือไปถึง สามสี่ kill แล้วนะ
ครับ
โอ้น่าจะแซงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมารอดูคะแนน real time นะครับผม อือหือ
โอ้ยมารินมอขับมาแบบนี้คิวคอนเฟิร์มดักอยู่ดักอยู่แล้วเจมส์สเปย์ปัวโตมายังไม่ได้และถ้ามาชาร์จบอกเลยว่างานเข้าของเจมส์แต่ว่าโดนคอยิงจากข้างหลังถวยๆยังไงผมยอดเน่และติดตัวติดกงดักแมนตัดน็อกแฟดได้หลบมาก่อนยังยังไม่กล้าขึ้นนะผู้ชมครับเอาแล้วครับคิวคอนเฟิร์มกับเมอรินมอผมแย่งอันดับที่หนึ่งกับแย่งการตกชาร์จดิลี่เทรดกลับมาเป็นสวิตเทสซิกน็อกดาวน์ลงไปและมันโถระเบิดเก็บเจมส์น็อกดาวน์ลงไปขึ้นมาเคมออกจากเกมฮะเจมส์
อืม โอ้ย โอ้ไปมัวแต่สนใจด้านล่างครับผมแต่ว่าด้านหลังนี่เขามาตุ๋ยแล้วครับผมแล้วดูว่าปูชิวสเปรย์ไปเรียบร้อยเลยน็อกดาวน์ลงไปหนึ่งปูชิวหามุมอยู่ครับผมไอ้กูรูเซียกับจูริโอตามเข้ามา
เฮ้ย
จูริโอจูริโอเปิดมาปูชิวอุ้ย
ได้เปรียบนะ เอ้า อุ้ยเกือบไป
เป็นไอ้กูรูเซียที่ทำได้ดีกว่าช็อตนี้จูริโอเกือบหายฮอนโบย่าน่าจะดึงกันขึ้นมาได้ครับผมโอ้เดเทดเดเทดที่ผมทายไว้ฮะมีปัญหาแล้วครับผมแบบนี้
โอ้โหเกือบไปแล้วดูไกลๆเคาะมา เอ จี เอ้ยธนวัฒน์คูณสามโดนหนึ่งโดนตัวน็อกหนึ่ง
ใช่ครับผม
ยิงต่อไม่รอแล้วนะธนวัฒน์พยายามเอาให้ได้แต่ว่ายังไม่ได้ ธนวัฒน์โดดได้โดดแล้วบินได้บินแล้วธนวัฒน์บอกช็อตนี้
อืม โอ้โหแล้วดูวะขอไปเขาไปมี
โอ้
damage ด้วยมี damage ด้วยขาดนัดเดียวขาดนัดเดียวโอ้มันไปแบ่งตัวหลังครับผมแบ่งไปแบ่งตัวหลังไปห้าสิบแล้วแล้วฮอนโบย่าโดนซ้ำไปโดย
โอ้ย
เอ จี ครับผม
เฮ้ยเป็นไปได้
เฮ้ยหรือว่า หรือว่า เอ จี คุณจะมาวะ
เฮ้ยธรรมดาฮะเจ้าแมนได้ยินเสียงผีขวารอซ้ายมาเจ้าแมนเห็นเจ้าแมนยิงเจ้าแมนรู้แต่เจ้าแมนยังยิงไม่น็อกเจ้าแมนโดนสวนเข้ามาเจ้าแมนน็อกแทนล่ะครับช็อตนี้เป็นถวยๆปิดงานไปโอ้โห
นะ โอ้โห คิว ซี
พลาดเองฮะเจ้าแมน
ยับยุ่ยเลยครับผมวันนี้ฮะ
โอ้ที่บอมเจิมไว้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเดเทสผมเดเทส
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
แหมยัดเยียดอย่างเดียวนะครับผม
แล้วดูด้านบนถวยๆยังไงเลือดกระพริบอย่างนั้นแต่ว่าพื้นที่ให้เล่นนี่ถือว่าสวยนะแต่ต้องขยับเข้ามาก่อนครับผมแล้วดูเขามาเขามา
เอ้า
ง้างง้างลำแล้วยังไงตั้งวงแล้ว เจเยอร์
โอ้ ตั้งวงรอแล้ว
เอ้ยหน่วงระเบิดไปหนีเจเยอร์ได้เป็นดิลี่ไปก่อนโอ้โหชน
ชาร์จฮะ ชนแล้วเอ้า reload โอ้ย
เรียบร้อยครับผมกระสุนมันหมดก่อนฮะ
ถ้ากระสุนไม่หมดนี่ได้สองนะ โอ
โอ้โหถือว่า
้
ทีมได้สวยครับช็อตนี้
อ๋อดิลลี่น่าชุบขึ้นมาได้แต่ว่าต้องปั๊ม bandage ก่อนนะครับอาจจะปั๊ม first aid เลยได้ฮะแต่ว่าเซเวียยังดักอยู่ฮะฟาลอสกับซี โอ้ดักสุดจริงๆฮะฟาลอส โอ
อื้อหือ
้
จิตใจเขาคือแกร่งมากนะ จะเอาให้ตายคาสะพานกันกี่ศพถึงจะพอใจฟาลอสครับผม โอ้โห
โอ้
เมื่อกี้เนี่ยได้ไปแล้วสามนะ
สามจากอีลู
อ่า
เอ็ม เอส ซี สะพานซ้าย เอฟ ดับเบิลยู รออยู่จ้าเขาบอกงี้
เอฟ ดับเบิลยู ดูนะดูดิครับว่าจะทำได้หรือเปล่าครับตรงนี้
อืม มาแล้วฮะสามคันคันหน้าไม่เป็นไร หรือเปล่า
แล้วคันคันต่อไป
โอ้
คันนี่ไงคันหน้าก็ไม่รอด
หนึ่งคันหน้าเป็น คันสองกำลังเป็นคันสองรอรับเฮ้ยแล้วตรงนี้เกือบแล้วเป็นทางด้านใจกูรอบโชว์เหมือนกันนะเคจารูรอบแม่ช็อตนี้
เอ้ยแต่ว่าสุดท้ายลื่นครับผมตรงนี้อิโรนิกรอดไปได้โรทิเตตรอดไปได้ครับผมแล้วสี่
โอ้โห มาแล้วอีกหนึ่ง
สี่สเปรย์ไปได้ไปอีกหนึ่ง
อะไรกันเนี่ย
จะลงไหมลงไหมเก่งจริงลงมาสี่
เอ้า
สี่และเรียบร้อยครับผมโอ้โหด่าน โอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยฟาลอสยิงไปเนี่ยอำนาจไม่ถึงชั้นสัญญาบัตรจัดให้เลยสี่
ไม่แล้วเมื่อกี้ดิลลี่เขาไม่ได้สลับมาเป็นคนขับอีกทีนะเขาเป็นคนซ้อนอยู่คล้ายๆกับเวก้ากอต
เออ ครับผม
โอ้เป็นไปได้ท่านผู้ชมครับสองสะพาน โอ้สยามไงตรงนี้แล้ววงอัปเดตไปอีกหนึ่งทีเฟสที่สามคือกินน้ำอีกห้าสิบ position เล่นน้อยมากๆครับ
โอ้โหดีนะวงไม่ดีขึ้นบนไม่งั้นนี่ใสนิ้งแน่นอน
ครับผม
บานาน่าวานสุดท้ายไปได้โยชิมินบุรีครับผมแบบนี้เล่นยากนะเพราะมันไปจบด้านล่างเกาะเลยครับผม
ใช่ฮะ เฮ้ย และที่น่าสนใจพี่บอลท่านผู้ชมครับ
ครับ
ต้องระวังนะครับเพราะมูดเกมนี้ออกไปแล้วถูกไหม
อืม
Attack All Round กับ Antarctic Fox อยู่ในวงที่สวยเลย
อ่าแต่ที่น่าสนใจคือ เอ็ม ไอ ที เอช มีคิวติดไม้ติดมือนะครับผม
อืม
ต้องรอดูว่าว่าจบเกมนี้จะเป็นยังไงฮะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ เอ จี เริ่ม move เข้าสู่ ลานบินฮะลานบิน Military Base ครับผมและมีแอ่งน้ำให้เล่นรวมถึงซากเครื่องบินนะฮะ
ครับผม
นี่ครับผมได้เล่นครับอมริเกมมิ่ง
อุ้ยแล้วนี่เป็น feel เป็น feel เกาะทหารด้วยใช่ป่ะแปลว่าธนวัฒน์เขาจะได้ buff มา
ใช่เหรอ
buff เกาะทหารเออ
คุณเล่นเกมไหนเนี่ย
ยูกิ
โอ้เลยเชื่อ
ต้องรอดูฮะ
ขอแล้วทูเคซี่
ขอมา
อ่าหนึ่งคิวมาจากทูเคซี่ครับจากการ last shot มาได้
อืม
สอตมงครับ ไต่ซ้ายมาฮะอืมบูโซนครับ
ขยับมา ต้องดูว่าจะไปยังไงนะเพราะว่าจุ่มยาวๆเหมือนกันนะผมตรงนี้ วันนนท์มีด้านบนครับผมวันนนท์ขยับลงมาเหมือนกันแล้วกลายเป็นว่าช้ากว่าทางด้านของสอสมพงษ์นะตรงนี้แล้วสเปรย์มาดิมจีอุ้ยกระสุนหมดก่อนฮะ
เอา เอ็ม เอส ซี ที่เหลือผู้เล่นน้อยครับเกมนี้โดนเคาะไปดูดิฮะกระสุนบินมาแล้วเป็นบินเข้าหัวอีโรนิกเฉยอะ last shot มาจากตีน้อย พี พี ที
โอ้เป็นไงอย่างที่ผมบอกครับผมเล่นในค่ายทหารเหมือนเล่นในบ้านตัวเองฮะตรงนี้สำหรับอมรีเกมมิ่ง
โอ้ อุ้ยรถควันขึ้น
ขอไปขอไปธนวัฒน์
มาแล้วจ้า มาแล้วครับธนวัฒน์ ที เอส จังหวะนี้มุมไม่มีให้ยิงแล้วครับ
ใช่ครับผมอุ้ยแต่ว่ายังไม่รอดนะยังไม่รอดนะเป็น
อืม
เจ เค อาร์ ยิงมาแล้วธนวัฒน์ยิงอยู่อุ้ย
เอ้ยใคร
อุ้ยอุ้ยโรติเต็ดดำปั้นเลยยังไงอือ
จุกอยู่ จุกอยู่อุ้ย
แล้วสุดท้ายเป็นจูริโอครับผม
โอ้ขอนัดเดียวพอจูริโอบอก
โอ้ อ้าวแบบนี้จุดโผล่ครับผมดูฮะธนวัฒน์โมโหว่าโดนยิงแจมมา
เอาละครับผมตอนนี้หลายๆทีมก็เริ่มมี position ให้เล่นครับมาจนได้นะครับสอสมพงษ์
ครับผม
แล้ว เอฟ ดับเบิลยู Olympus เดินมาแล้วเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้เอาท่านผู้ชมครับใครจะเป็นฝ่ายที่ฟ้าดาไฟเปิดยิงก่อนแต่ว่าไม่โดนสังนาตรงนี้ออกซิเจนเอาแล้วกับว่าเขารู้ตำแหน่งหมดแล้วครับโอลิมปัส report เพื่อนลากสเปรย์มาก็ยังไม่โดนเหมือนกันนะฮะบูโซนโดนแทนบูโซนแทนยิงฟรีสปอร์ตตัดหนึ่งยิงฟรีสปอร์ตตัดสองยิงฟรีสปอร์ตอีกไหม
ตัดสอง
reload แล้วกำลังจะเก็บสามครับโอลิมปัส
โอ้ตัดสินใจ ปั๊ม first aid มาก่อนครับผมออกซิเจน ต้อง move มาทางด้านนี้ปิดงานไหมปิดงานไม่ได้ครับผม
โอลิมปัสเก็บ triple kill เลยครับช็อตนี้ส่งทางด้านสอสมพงษ์จบไปในอันดับที่สิบครับ นี่ฮะ phase ที่สี่เหลือยี่สิบแปดคนเพราะว่าวงมันกินน้ำไงฮะท่านผู้ชมรวมไปถึงสะพานด้วย
ใช่ครับ แต่บอกเลยนะถ้าเมื่อกี้สอสมพงษ์งัด เอฟ ดับเบิลยู อีกนี่คือเท่ากับงัดสองตี้เต็มนะ เอาเรื่องครับผมและเคซีเอามาฮะมาจ่ออยู่ตรงนี้ด้านล่างมีบ๊อบลีอยู่ครับ โอ้ถ้าไม่ระวังเคซีจะเป็นคนที่ออกคนแรกอีกแล้วหรือเปล่าแล้วไม่ได้ครับผมรอบนี้มีเถียง
โอ้ย สะบัดเข้าหัว
เรียก
ผัวได้ไหมไม่ใช่นะคนละตับ
ใช่ โอ
โอ้ตรง้นี้เคซีฮมัสทำได้ดีในจังหวะ first shot นะครับ
ครับผม
โอ้เกือบไปฮะและแมกเกนซี่โดนยิงหลังแตกโดย เอส ที เบนครับผม เอส แอล ดาวออกจากเกมในอันดับที่เก้าแต่ว่าเกมนี้เขามี kill จากบุรีรัมย์หมดเลยนะครับ
ผมคิดว่าแอนติฟ็อกน่าจะรอดจากเลโซนแล้วแบบนี้แล้วดักแมนไปได้ซีครับผมน็อกดาวน์ลงมาแล้วซ้ำโดยกุลูเซียโอ้ห้าคิวมาแล้วก็ผมเสียฮอนโบย่าไปก่อนหน้านี้นะแต่ว่ามีพื้นที่ให้เล่นเล็กน้อยนะครับตรงนี้ยิงออกไปใส่ทางด้านของเซเวียครับผมเรเดียนยังนอนอยู่นะฮะเสียสี่ไป
ใช่ครับผมเอาแล้วครับแปดทีมยี่สิบห้าไหลมี rank point หมดทุกทีมนะเกมนี้ เอ็ม ไอ ที เอส ได้ลุ้นนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า
อืม
position ก็ไม่ได้แย่เลยฮะแต่ต้องระวังการมาเยือนของอามูรี่เกมมิ่งนะครับ
แล้วเป็นแบบนี่ฮะดู เอฟ ดับเบิลยู ขยับมาหลังจากที่เคลียร์สอสมพงษ์ไป
เฮ้ยแต่แต่ แต่แบบนี้ผมไม่ต้องโกนหัวแล้วนะวงล่าง
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะฮะแล้วดูฮะบรรจงยิงเป็นนัดเปิดได้หนึ่งวันนนท์จะมาทับไหมตีน้อยยังนอนอยู่แล้วดูครับผมเป็นนัดเก็บสองเลยฮะ
แม็กโซนัท โอ้ยิงเนียนกิฟเลยฮะช็อตนี้
คือตีน้อยยังโกนเอ้ยตีน้อยยังนอนอยู่เลยนะ
<laughs> ใช่ครับผม
เขาบอกไอ้มุกเคิร์มฮะท่านผู้ชม
โอ้ตกใจเลยคิดว่านอนโกนอะไรอยู่
มุกเคิร์มมุกเคิร์มแหมวันนี้
โอ้โห
ผมบอกให้ เอามาเมจิกซิปบอยเข้าใหม่แล้วพี่บอม top เจ็ด
ครับผม
แล้วผู้เล่นก็ครบมีบอสชีที่เพิ่งไหลออกมาจาก blue zone ครับ โอ้
ยังไงครับ
นิ่งเงียบฮะตรงนี้เซเวียต้องหลบมาก่อนครับ
ใช่ครับ เสียซีไปก่อนหน้านี้นะเรเดียนก็อยู่ด้านหลังนะครับผมห่างกันประมาณเมตรห้าสิบนะแล้วยิงเขาไปอุ้ยฟาลอส
อืม
ยิงแม่นจัดแล้วช็อตนี้แล้วดูว่าจะกำลังจะส่งทางด้านของวาลักลงไปนอนอีกหรือเปล่าครับวาลักมีต่อต้านมาเหมือนกันอยู่มาน็อกดาวน์ลงไปครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วคูณแปด
ฟาลอสดักสุดแล้วไม่ไหลยิงยังสุดด้วยนะ
ใช่ครับผม
โอ้สุดยอดครับตรงนี้เจ็ด kill แล้วสุเกซี่พยายามจะสแปมใส่สุรบีครับต้องปั๊มเลือดขึ้นมาก่อนฮะ สุรบีปั๊มเลือดขึ้นมาได้
อืม
แหมอาร์มรี่เกมมิ่งดูจริงๆนี่ครับ โอ้
ดูครับ เริ่มตึงแล้วฮะตรงนี้บริเวณด้านล่างของเกาะมิลิเทอรี่ฮะ
เจ็ดทีมครับ
หา หามุมยิงอยู่ครับผมตรงนี้สิบแปดนาทีเท่านั้นนะเหลือยี่สิบสามคน
ใช่ฮะ ถือว่าน้อยนะเพราะว่าเรื่องของดักด้วยเรื่องของวงด้วยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ โอ้นี่ขนาดว่าเหลือแค่เจ็ดทีมยังเล่นกันยากเลยนะ
ยากฮะ
แท็กออ่าแท็กเราออกไปแล้วนะผมก่อนหน้านี้นะสอสมพงษ์ออกไปแล้วนะในระหว่างที่มูฟเข้ามาแล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู เนี่ยเพิ่งออกไปนะครับผม
ใช่ครับเมื่อสักครู่โอ้ยขาแตกครับผมอีมูมา
อีมูมาน็อกดาวน์ครั้งที่สองครับ
บอสชิ จะขึ้นมาเมื่อไหร่ดีกว่าต้องดู
อืม
บอสชิเนียนอยู่ฮะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ไง
อุ้ยนี่ไงแต่ว่าแต่ว่าซ้ำไม่ได้แบบนี้อุ้ยเจ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บธนวัฒน์มาเอง
เค อาร์ แล้วธนวัฒน์บอสออกบอสออกอุ้ย
เฮ้ยบอสอุ้ยกระสุนหมดก่อนนะไม่งั้นบอสตายนะครับตอนนี้โอ้โห
ใช่ครับผมโอ้โหหลอดกระพริบเลยแล้วทางด้านหลังยิงแจมาเป็นจูริโอส่ง เจ เค อาร์ น็อกดาวน์ลงไป
ครับผม
มีสโมกโปมาจาก ดี เอ็ม จี ครับผมตรงนี้อุ้ยต้องดึงทูเกซี่ก่อนนะอุ้ยแล้วเป็นทางด้านของซิกแซกมาแจมทางด้านของทูเกซี่ครับ ออกจากการงานอ่าออกจากการแข่งขันไปนะอีกหนึ่งคนครับสำหรับ เอ จี ฟาร์ลอสไปได้สุรบีครับผมโอ้แล้วเอเลนไอพีฮะส่งสุรบีออกจากการแข่งขันไปเลยครับผม
วงอัปเดตมาให้กับเดเทดเกมมิ่งที่อยู่กลางวงหนึ่งคนคือแวนโอติก้าครับโอ้ยแอร์ดับจูริโอ
อุ้ย จุกจุกครับผมช็อตนี้ฮะ เดี๋ยวยังไงยังหามุมยิงไม่ได้ครับผมบอสชิกำลังจะปะจะตายแล้วเรียบร้อยครับผมได้เป็นสุดท้ายเป็นของเรเดียน
ใช่ครับผมเอาครับสิบเก้าเอาไลฟ์ครับตอนนี้ เอ็ม ไอ เอส ขอบวงต้องรอรับการเมืองของเซเวียครับอเมริเกมมิ่งเข้าวงลำบากนะฮะ
ครับผม
แอนตาติกฟ็อกครับยังอยู่ได้ โกลเด้นแคทครับสี่คิว
อืม
เอาละครับหาตำแหน่งอยู่ฮะจูริโอ จูริโอเห็นไหมฮะไกลๆเรเดียน ขวาตะโขบมา โอ้หาโดนยิงไปโดนยิงมาแต่ก็ damage ไม่ถึงนะตรงนี้
ครับผม
นะครับผม และยิงมาจังหวะนี้เรเดียนหู damage ติดไปค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ต้องขึ้นรถก่อนครับ
สิบคิวไปแล้วฮะตรงนี้เซเวียมาจากสะพานล้วนๆเลยนะ
ใช่ฮะ
แล้วตรงนี้วาลักนอนอยู่ตีน้อยวัดระยะอยู่โอ้กระสุนมันย้อย
ใช่ เฮ้ยตะกี้ว่าลักนอนทำอะไรฮะซ้ายขวาอยู่ นะครับน่าจะหลบกระสุน
อืมใช่ครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดโผล่มานี่เซเวียยิงได้นะครับผม
นะครับ ใช่ครับผม
อืม
มาแล้วฮะดับเครื่องมาก่อนฮะตีน้อย พี พี ที ยังเข้าวงไม่ได้ มาแล้วครับอีกหนึ่งคนธนวัฒน์ ที เอส ต้อง set smoke เพื่อตี เอวันนี้ได้เห็นวารักขอบรรจงนี่ครับผมวารักสเปย์กลับมาครับผมนอนคุมท้องไปเลยฮะบอสของเอ
แล้ว ใช่ครับ
จี และดักแมนขอต่อจูริโอปิด ดี เอ็ม จี น็อกดาวน์ไปแม็กโซนัสไหลวงไปสุดท้ายวารักเมจิกจบในอันดับที่เจ็ดครับ
ก็ยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่นะวันนี้สำหรับเมจิกและจิกุโยไปได้แม็กโซนัสครับผมที่โดนบูโซนน็อกดาวน์ลงไปเซเวียกำลังจะหาพื้นที่เล่นโอ้ยลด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 แล้วแตกสามเลยไหมแม่ไม่สามครับผมเป็นฟาลอสฮะโอ้โหนอนกุมหน้าเลยครับผมแล้วดูไม้ตีไปได้เอเลไดพีสุดท้ายเซเวียมูฟนี้เป็นของเดเทดหมดเลยครับผม
ใช่ครับแต่ที่น่าสนใจคือแอนติกฟ็อกเล่นดีอีกหนึ่งเกมเอคูรูเซียสเปย์ใส่ เจ เค อาร์ เหลือแค่คนเดียวครับอามูรีเกมมิ่งสเปย์ต่อไม่รอแล้วรถขึ้นขวัญมาแล้วเป็นทางด้านตีน้อย พี พี ที ครับผมโอ้โห
โอ้โห ก็จบไปอันดับที่ห้านะสำหรับอามูรี่เกมมิ่งนะครับผม
โอ้
โอ้โห
โหเหลือจะเชื่อครับตอนนี้แล้วเป็นหก kill แล้วบ้างของ เอ็ม ไอ ที เอส เมื่อสักครู่นี้ นี่ครับผมเอาเลยครับผม ซิกแซกฮะ
ไม่แน่ใจฮะแล้วตรงนี้ซิกแซกโกลเด้นแคทห้า kill มาแล้วนะครับผม
ครับ
มีตองเคตองเคคนเดียวนะที่ยังไม่ได้ kill นะครับแต่ว่าออกจากการแข่งขันไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับ มาฮะตรงนี้แล้วโดนยิงมาจากเอ็มไอดันสุดดันมาแต่ยังยิงไม่ยิงไม่น็อกดักแมนควักระเบิดแล้วปาใส่ตีน้อยทิ้งแต่ขึ้นมาแล้วเป็นจูริโอกับทางด้านเอ็กซ์คูเรียช่วยกันปิดงานโกลเด้นแคทจบในอันดับที่สี่
ครับผม
top สามมี เอ็ม ไอ ที เอส เดเทดเกมมิ่งและก็แอนตาติกฟ็อกแบบนี้เพอร์เพมูดแอทแทกออราวจะลำบากนะครับ
ใช่ครับผมแล้วดูฮะ เอ็ม ไอ ที เอส มีโอกาสได้แชมป์ในเกมนี้นะครับผมแต่ว่าเดเทที่ผมทายไว้ในเกมนี้เนี่ยการันตี top สามแน่นอนนะ
ครับ
ถ้าบอกวันนี้จันบอมเขามานะ ผมบอกเลยนะครับผม
จานบอมเชียร์เดเทเหรอ
ใช่ใช่
เจิมเดเทเหรอครับเกมท้ายอ๋อครับ
ใช่ครับเกมสุดท้ายครับ
สุดยอดมากฮะ
แต่จาก เอ จี คุณที่ห้าก็โอเคอยู่นะ
มันก็ต้องโอเคแหละ
<laughs> วันนี้เลขตัวเดียวเกมเดียวเลยนะ
โอ้โห
แล้วดูตรงนี้สามทีมยังไงครับ เอ็ม ไอ ที เอส ได้เปรียบสุดนะ เหลือผู้เล่นสามคนนะครับผม
ครับผม ไม่นะ
เดเทศเหลือสองคน
แอนตาติกฟ็อกสี่
เอาไอ้ฟ็อกสี่ครับผมอ๋อขอประทานอภัยฮะไม่เห็นในจอ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สี่ใช่ไหม
สี่นี่ฮะสี่ครับ
โอเค สี่ครับมีเอจีคนเดียวนะที่
ยังไม่มีคิว
ยังไม่มี kill แล้วถ้าไม่ท่าแหละเกมนี้แอนติฟ็อกหลุดจาก red zone แน่นอน
ถูกต้องฮะแล้ว
อันนี้ผมให้เลยเพราะว่าพาวเวอร์มูนเนี่ยไม่มีแต้ม
ให้อะไรฮะ
ฮะ
ให้อะไร
ให้ว่าหลุดจาก red zone
อ๋อแล้วมาทีมฮะเวโรติก้าที่อยู่คนเดียวที่ห้องน้ำ
ครับผม
ระเบิดดักมากำลังจะเป็นช็อตสวยงามหรือเปล่าเวโรติก้าเวโรติก้าเป็นช็อตสวยงามของเวโรติก้าจริงๆด้วยท่านผู้ชมโอ้โห ไอคิวตรงนี้คือไม่ใช่ผมไม่ได้เรียกน้องว่าไอคิวนะคือ ไอ คิว สองร้อยครับน้องชื่อคิวเหมือนกัน
ไอ ใช่ ไอคิว
โอ้โห
ห้าร้อยเลยอย่างที่ผมบอกครับผมจาก Charity มาที่หลายๆคนมองว่าอุ้ยเล่นไม่ไหวหรือเปล่าอะไรผมบอกเลยอันนี้เป็นหนึ่งใน เอส ของทีมเลยนะต้องมีครับ
โอ้โห ไอคิวฮะ
โอ้โหแล้วดูตรงนี้ สอง วี เอส สี่ ยังไงครับผมแต่ว่าทีมที่ผมทายไว้ก็คือการันตี top สองแล้วตอนนี้นะครับผม
ครับผม
ดูครับ
อ่า
โอ้ สอง วี เอส สี่ ฮะแอนติฟ็อกได้ไปแล้วสาม kill นะครับผม kill ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วเห็นหลังเห็นหลัง
ต้องเห็น เห็นหลังเห็นหลังอยากเห็นหน้าเห็นหน้าแล้วอยากไงหลังไม่ใช่ครับตรงนี้ดันมาแล้วฮะเคซีเฮามัดนอนก่อนครับผม
ใช่ครับผม
โอ
นอน้ก่อนครับผม แล้วตรงนี้ยังไงเวโนติก้ายังยึกยักอยู่ในบ้านนะครับผมในห้องเก็บของตรงนี้ฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
เคซีเฮามัด โอ้แปลว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เคซีเฮามัดตายก่อนเนี่ยอาจจะไม่ดีแล้วอุ้ย เซนครับ
ครับผม
โอ้โห timing ดีจ้านะจอนี้เวโรติก้ารอ smoke แตกแต่ว่าเป็น timing เดียวกันกับทางด้านของเคซีเฮามัด ส่งออกเกมไปเลยครับผมโดยเอจีครับผมโอ้ยิงเฉียบจริงๆใช่ครับผมแล้วดูว่าตรงนี้
เฮ้ย บันเทิงแล้ว โอ้แล้วได้ข่าววันนี้สัมภาษณ์เขาด้วยหรือเปล่าฮะไอนาติกฟ็อกไม่ไม่ผิด
เดี๋ยวต้องรอดูนะแต่วันนี้มีสัมภาษณ์สองทีมนะ
ครับผม สองทีมเลยเหรอ
อ่าสองทีมเลย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไมตี
ครับผม
หาคิวครับได้เทคเกมมิ่ง
อ่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะวันนี้ที่งัดฟอร์มดุออกมาเลยนะครับผม
ครับผม
เท่ากับว่าถ้าเกิดว่า Atlantic Fox ได้แชมป์นะ ซึ่งผมมองว่าน่าจะได้แหละ
ครับ
และได้คิวไม้ตีเนี่ย เขาจะได้คิว
คิดว่าไมตีให้ไหม
ผมว่าไม่ให้นะ
ไม่ให้คิว
ใช่ เพราะว่ามันมันมีผลนะ
ครับ มีผลอยู่
ใช่ครับผม
นี่ฮะไมตีหยิบโทรศัพท์มาแล้ว
หยิบโทรศัพท์ออกมาดูว่า
<laughs> ไม่ใช่
Attack All Around พิมพ์มาบอกว่าให้ไปตายวงเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมตอนนี้
เออ ครับผมครับผม ไปแล้ว
ไปแล้วครับผม
โอเคครับผมถือว่าเป็นการเล่นที่ ตามสูตร
ก็ต้องบอกเลยว่า move นี้ของไม้ตีเนี่ย Attack All Around Purple Mood นะครับผม เอ็ม ไอ ที เอสเนี่ย
อืม
happy
happy แต่ว่าที่ไม่
ใช่ครับผม
happy มากๆในเกมนี้คือ Purple Mood ผมบอกให้
ใช่
นะครับ
นะครับ
โอ้โหไปได้ครับ Antarctic Fox ครับ แต่ขึ้นมาเป็น เอฟ ดับเบิลยู นะครับผมคืออยากให้เขาได้ คืออยากให้ เอฟ ดับเบิลยู ได้ไงเลยแบบขอขึ้นหน่อย
คือเผื่อว่าเผื่อว่าแบบว่าไม่ได้คว้า
เป็น
chicken อะไรอย่างงี้
เอาหน้าไว้ที่ไหน
อ่าเป็นทางด้านของ Atlantic Fox นะ เค ซี How Much นะครับผม
อืม
ก็ปลดออกไปอีกหนึ่งแชมป์นะ เท่ากับว่าอย่างที่ผมบอกเกมนี้เนี่ย รอดจาก red zone แน่นอน ส่วนใครที่ทายไว้ว่าอันดับ หนึ่ง สอง สาม ของตารางวันนี้จะเป็นใครเนี่ยก็ไปลุ้นเอา
ก็ยังผมว่าเป็นเหมือนเดิมอยู่
อ่าก็เป็นที่ผม
เอ็ม เอส ซีบุรีรัมย์
แต่มันง่ายนะ อันนี้อันนี้เป็นเหมือนคำถามแบบฟรีๆเลย
คือโอกาสที่จะมันเปลี่ยนแปลงมีประมาณประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น
อ่าแต่ว่ามาสรุปผลการเจิมของเกมสุดท้ายกันก่อน
นะครับผม
มาดี
สวยมาก
ไม่ใช่นั้นมาลี
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับผม เอ จี ของน้องเวมที่ทายไว้จบอันดับห้า
อืม ถูกต้อง
นะ ส่วนเด็กๆผมอันดับที่สองนั่นเอง
ใช่ฮะก็มันถือว่าดีนะเพราะว่าคนที่เข้ามาอยู่ในวงก่อนเนี่ยมันจะไม่โดนดักสะพานแล้วก็ไม่โดนขอบวงรับ
นะ อืม ครับผม
นะครับผมซึ่งวงในเกมนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรอมานานแหละวงล่าง
ใช่
นะฮะก็เกิดขึ้นละ
ก็ แต่อย่างที่เห็นหลายๆทีมอาจเหมือนจะยังไม่ได้เตรียมรับมือมาเหมือนกันนะ
อืม
อย่างเช่น Purple Mood หรือว่าสอสมพงษ์เนี่ยที่แบบดันไปชนใกล้ๆกัน
ครับ
แล้วสอสมพงษ์เนี่ยคือกะว่าไปอยู่ตรงนั้นแล้วมีเรือไง พอไม่มีเรือปุ๊บต้องตัดสินใจงัดแทน
ใช่ฮะ คือแต่ถ้าสมพงษ์รู้ว่า Purple Mood ลงรีโพก้าประจำเนี่ย
อืม
แปลว่าเขาต้องจะรู้นะว่า Purple Mood น่าจะได้เรือไปก่อนแล้ว
คือเขาคิดว่าคงไปแล้ว
คงไปแล้วแล้วจะทิ้งเรือไว้เหรอถูกป่ะ
หรือเปล่า ใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องไปทำกันบ้านใหม่
อืมนะ
นะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปนะผู้ชมครับวันนี้ก็ค่อนข้างมันเลยนะไม่ว่าจะเป็นโซนลุ้นแชมป์ก็จี้กันมาติดๆนะครับผมโซนกลางตารางก็มีการปรับเปลี่ยนโซนตกชั้นก็มีเปลี่ยนแล้วหนึ่งทีมแน่นอนนี้
ครับ อืม
Antarctic Fox น่าจะขึ้นแซง
ขึ้นแน่นอน
ไม่แซง Purple Mood ก็แซง Attack All Round แหละ
Attack All Around เนี่ยมีคิวแต่ว่าจะมีคิวพอที่จะแซง Purple Mood หรือเปล่า
อืม
อันนี้ต้องไปรอดูกันเพราะว่าเขาห่างกัน ถ้าผมจำไม่ผิดสองสามแต้มเองนะ
อ๋อ
ใช่ไหมอืม
ประมาณนั้น
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเรารอบทสัมภาษณ์นะครับวันนี้สองทีมด้วยกันแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นทีมอะไร
ครับ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ลิงก์ในสดกันด้วยนะครับฝากกด follow ช่องเราไว้ด้วยการแข่งขันทุกวันอังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอาทิตย์สุดท้ายแล้ว
อืม ครับ
แต่ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับผมจันทร์พฤหัสยังมีแชมเปี้ยนชิพอยู่
อืม
นะครับรวมไปถึงทัวร์นาเมนต์หลังจากนี้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Continental Series นะครับผมรวมไปถึง Play-off ขึ้นลีกแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพหรือว่านักกีฬาอีสปอร์ตของประเทศไทยเนี่ยขึ้นมาเฉิดฉายบนเวทีระดับลีกสูงสุดประเทศเราเนี่ยก็สามารถรอติดตามได้เลยครับที่หน้าแฟนเพจ
ครับ
PUBG Thailand Pro League นะ
ครับผม
พวกคุณอาจจะเฉิดฉายก็เป็นได้ถูกไหม
อ่า ก็ต้องบอกเลยว่า มันจะมีการแข่งขันที่เป็นทางการเนี่ยวนมาเรื่อยๆนะครับผม
ถูกต้องนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นในระดับไหนก็แล้วแต่
ใช่
เตรียมทีมเตรียมอะไรของท่านให้พร้อม
อืม
นะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าจะให้ดีควรจะอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะ
อืม
สำหรับอ่ารายการที่เป็นทางการที่แบบมีไปต่ออะไรอย่างนี้นะครับผม
ใช่ฮะ
อืม
ก็ต้องสิบแปดบวกเนาะ
อืมครับ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีครับอย่าง เจ บี Computer Group นะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมและ
ครับ
support ทัวร์นาเมนต์นี้มาตลอดทั้งหมดหกซีซั่นแล้วฮะลีกของเราเกิดมาหกซีซั่นแล้วนะครับผมขอบคุณ
ครับ
พับจี Corporation Carlton Game Union Thailand ด้วยนะครับแล้วก็ Organize Esport Alliance นะครับที่ run ลีกขึ้นมานะหกซีซั่นแล้วติดตามกันขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันที่เข้ามารับชมกันตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งหรือว่าเพิ่งมาซีซั่นนี้ก็ดียังไงฝากด้วยนะครับผมฝากกด
ครับ อืม ครับ
follow ไว้ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับผม
อืม
กด follow เข้าไว้นะครับผม กดติดตามไว้นะครับผม
ครับ
หรืออย่าง Facebook เนี้ย กด see first ไว้เลย ตั้ง noti ไว้เลย
อืม
เมื่อไหร่ที่เด้งขึ้นมา live stream ขึ้นมาเนี่ย ท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมเกมดีๆแบบนี้
ถูกต้องฮะ
นั่นเองนะครับผม
วันนี้เราสองคนก็ รอสัมภาษณ์พร้อมแล้ว
ใช่
นะครับเราไปสัมภาษณ์กันเลยทีมแรกฮะไม่แน่ใจ
ครับผม เออ
ยี่สิบหกพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
ทีมอะไร
หกสิบ แมตช์เดือด ชิงเงินรางวัลรวมกว่า เจ็ดแสนหกหมื่น บาท รับชมและร่วมเชียร์การแข่งขันของไทย ในทาง YouTube PUBG Thailand Official Facebook PUBG